ก็ขอกราบสวัสดี ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเราอีคิวกันอีกแล้ว ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงยังมาอยู่ที่เกมเดิม นั่นก็คือ Five Nights at Freddy ภาคที่ 1 เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำคลิปส่วนสรุปส่วนที่ 2 คือ ประวัติของหุ่นยนต์ใน Five Nights at Freddy ทุกตัว แต่ดันไฟดับ และหลังจากไฟดับก็ได้มีสิ่งที่ได้เกิดขึ้น แต่ถ้ามีข้อมูลที่ขาดตกไปขออภัยด้วยนะครับ เริ่มที่ตัวแรกโดยเฟรดดี้ เฟรดดี้จะมีหมวกสีดำ หูสีน้ำตาล ทั้งผิวเขาจะเป็นสีน้ำตาล ใบตาเขาสีขาว ลูกตาเขาใบตาสีฟ้า จมูกของเขาสีดำ ตรงปากสีเนื้อออกเนื้อเนื้อ ตรงฟันสีขาว ตรงปากอีกชั้นหนึ่งสีน้ำตาล มีโบเป็นสีดำ ตรงท้องเป็นสีเนื้อออกเนื้อเนื้อผสมแดง แล้วก็มีตรงโครงอะไรนะ โครงกระดูก ได้ติดเอาไว้ตรงรอบๆขา เพื่อให้ได้ขยับได้นะครับคน แล้วก็มี เออไม่ใช่เขาเรียกว่า ข้อต่อ ข้อต่อ ไอ้ตรงวงวงก็เป็นข้อต่อนะครับผม โอเค แล้วก็ตรงเท้าก็จะมี ตรงเท้าจะมี นิ้วเท้าจะมีเป็นสีเนื้อๆนะครับ และวิธีการเล่น เฟรดดี้จะอยู่ที่ cam 1 เฟรดดี้จะอยู่ที่ cam 1A แล้วก็จะโผล่มาที่ cam 1B แล้วก็จะไปที่ cam 7 หลังจากนั้นจะมาที่ cam 6 จะมีเสียงบรรเลงเพลงนะครับ ของเฟรดดี้เป็นเพลงประจำอยู่แล้ว แล้วก็จะมาที่ cam 4A แล้วก็ cam สุดท้ายที่จะมาคือ cam 4B นะครับผม ซึ่งทุกครั้งที่จะมา มันจะมาพร้อมกับเสียงของมันด้วยครับ และวิธีการฆ่าของเฟรดดี้นะครับ หมายถึงเฟรดดี้มาฆ่าเรานะ คือมันจะมีสองแบบนะครับ คือวิธีการ
ถ้าไฟดับใช่ไหมทุกคน และถ้าเพลงของเฟรดดี้หมดลง นั่นแหละคือวันที่คุณจะตาย
เราไม่สามารถห้ามให้เฟรดดี้มาฆ่าเราได้นะครับ แต่เราจะสามารถยื้อได้ ได้นานที่สุดก็คือวิธีการแบบแกล้งตายก็คือเราต้องห้ามขยับจอนะครับ ห้ามขยับจอเหมือนเป็นการแกล้งตาย วิธีที่สองคือมันจะมาตอนคืนที่สามนะครับ แล้วมันก็จะมาฆ่าเรานะครับผม แบบเหมือนหุ่นอื่นๆ ตัวต่อไปที่เราจะพูดกันก็คือบอนนี่นะครับผม มันจะเป็นกระต่ายสีผิวสีม่วง มีตรงไอ หูกระต่าย สีม่วงครอบไม่ใช่สีเทาครอบสีม่วง ไม่ใช่สีม่วงครอบสีเทาตรงจมูกมันจะเป็นสีดำเหมือน Freddy แล้วก็ตรงปากมันจะเป็นสีม่วง ฟันสีขาว ลูกตามันสีขาว ใบตามันสีม่วงนะครับผม โบมันสีแดงนะครับผม ตรงท้องมันสีเทา ตรงมือมันสีม่วงทั้งสองข้าง แล้วก็มีข้อต่อเหมือนกับ Freddy เหมือนเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็จะมีกีตาร์เป็นมือล็อก <laughs> มือกีตาร์นะครับผม ตรงขาก็จะมีข้อต่อเหมือนกันนะครับผม และถ้าถัดไปอีกก็ตรงเท้าก็จะมีอุ้งเท้านะครับผม สีม่วงๆออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับผม และวิธีการเล่นคือ เราได้บอกลักษณะกันไปแล้ว และเราครั้งนี้เราจะมาบอกวิธีการเล่นของบอนนี่ คือที่ที่เจ้าบอนนี่จะไปนั้น คือตอนแรกนะครับบอนนี่จะอยู่ที่ cam 1A นะครับ แล้วก็จะมาที่ cam 1B นะครับผม แล้วก็จะมาที่ cam 1C หรือบางโอกาสนะครับ อาจจะมาที่ cam 3นะครับผม มา cam 2A แล้วก็ cam 2B แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะเข้ามา jump scare เราไม่ใช่หมายถึงถ้าเราปิดประตูทันอะนะ โอเคแล้วแล้วถ้ามันมีโอกาสมันอาจจะเข้าไปใน cam 3ก็ได้นะครับผมนี่คือซึ่งตัวที่จะมาทางด้านซ้ายเหมือนเจ้าบอนนี่นะครับ ก็คือจะมีแค่สองตัวก็คือบอนนี่กับฟ็อกซี่นะครับผมส่วนข้างขวาก็จะเป็น Freddy กับชิก้านะครับผม ตัวที่สามของแก๊งก็คือเจ้าชิก้าประวัติของเขาจะเป็นยังไงไปดู ตัวของชิก้านั้นจะเป็นไก่ ผิวสีเหลือง มีขนอยู่ มีผมอยู่บนหัว คิ้วสีดำหนา ใบตาเขาสีม่วง ตรงจะงอยเขาสีส้ม ฟันสีขาว ตรงผ้ากันเปื้อนจะมีเขียนว่า Let's eat หรือว่ากินพิซซ่า ก็ถ้าผิดก็ขออภัยแล้วก็ตรงมือก็จะถือมือข้างขวาจะถือคัพเค้กนะครับ ที่ได้ปักเทียนเอาไว้ข้างบน มีฟันอยู่สองซี่ ตรงขา ตรงเท้าจะเป็นเท้าไก่นะครับผมเท้าของไก่เลยอ่ะไก่ไก่ไก่เลยอ่ะไก่สีเท้าสีส้มนะครับผม เป็นตัวในวงของ Five Nights at เป็นวงของ Freddy นะครับผม เป็นตัวแบบพาเต้นพาเหมือนเต้นรำนะครับคน ก็ประมาณนั้นแหละนะ แล้วก็น่าจะหมดแล้วนะ เดี๋ยว ครึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวที่พานำความบันเทิงมาให้กับเด็กๆนะครับผม ก็เลยมีคัพเค้กนะครับผม จะไม่ได้เป็นเหมือนตัวอื่นนะ โอเคนะทุกคน แล้วก็จะเป็นตัวที่เหมือน เป็นตัวที่อยากร้องเพลง เป็นอยากเหมือนอยากร้องเพลงเหมือน Freddy เป็นบ้างแต่ว่าร้องไม่เป็น ตรงเล็บของเท้าเขาจะเป็นสีออกเท่าไหร่ ออกอะไรอะ ออกสีเหล็กๆนะครับผมเป็นสีเหล็ก ก็หมดแล้ว และเขาจะมาตั้งแต่คืนที่2งั้นเราไปดูวิธีการเดินของมันดีกว่า ไป อันดับแรกนะทุกคน มันจะอยู่ที่ cam 1B นะไม่ใช่ cam 1A นะครับผม แล้วก็ถัดมาก็จะอยู่ที่ cam 1B นะครับ แล้วก็จะมาที่ cam 7แล้วก็ cam 6แล้วก็ต่อมา ซึ่ง cam 6ใช่ไหมทุกคน มันจะมีเสียงเพลงประจำของชิก้าอยู่แล้วนะทุกคน แล้วก็จะไปที่ cam 4และ cam สุดท้ายที่มันจะมาก็คือ cam 4ไม่ใช่ cam แรกคือ cam 4A ใช่ไหม cam ที่2ก็คือ cam 4B นะครับ แค่นี้แหละทุกคน และแต่เวลามันจะเดินใช่ไหมมันเดินช้ามากเพราะว่ามันตัวอ้วนนะครับผม มันก็เลยเดินช้า <laughs> ก็มันก็เดินช้านั่นแหละในเกมกว่าจะ jump scare นี่คือแบบต้องแบบให้รอแบบให้เสี่ยงนะครับผม <laughs> โอเคก็ประวัติก็วิธีการเดินของมันก็แค่นี้แหละ น้อยมาก ก่อนที่จะไปดูต่อนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แล้วถ้ากดหมดแล้วงั้นเราไปดูกันเลยฟ็อกซี่จะเป็นตัวเดียวที่พังกว่าเพื่อนนะครับ ผิวของเขาจะเป็นสีแดง เป็นสุนัขจิ้งจอก มีผม3เส้น มีเป็นเหมือนโจรสลัดนะครับ เป็นที่ปิดตาของโจรสลัดนะครับ แล้วก็ใบตาเขาสีส้มนะครับ คิ้วของเขาสีแดง จมูกของเขาสีดำ จุดๆของเขาสีดำ ฟันของเขาสีขาว แต่บางซี่ก็เป็นสีเหลือง ตรงแขนตรงมือข้างขวาของเขาจะเป็นตะขอ เหมือนโจรสลัด แล้วก็จะมีขนขึ้นมา บนตัวของเขาจะมีพังๆ ท้องของเขาจะเป็นสีเนื้อออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับทุกคน ตรงมือข้างซ้ายของเขาจะเป็นเหมือนพังอ่ะ เป็นแบบเหล็กๆนะครับทุกคน แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ผมเรียกว่ากางเกงแล้วกันนะ เป็นสีน้ำตาลนะครับผม แล้วก็ตรงขาก็จะเป็นเหล็กนะครับ เหมือนพังไปแล้วนะครับ แล้วก็ตรงเท้าจะเป็นเหล็กเหมือนกันนะครับผม โอเค ลักษณะของมันจะมีแค่นี้แหละทุกคน ตัวต่อมาก็คือฟ็อกซี่และวิธีการเล่นของมันคืออะไร เราไปดูกันฟ็อกซี่จะอยู่ที่ cam 1C นะครับ เราจะวิ่งตั้งแต่ cam 1C จนถึง cam 2B นะครับ ก็คือจะมาที่ cam 1C จะอยู่ที่ cam 1C ก่อนนะครับ แล้วมันจะมีท่าเตรียมตัวของมันแต่ว่าไปเล่นกันเองนะ โอเค เพราะว่าอันนี้เป็นแค่การบอกและวิธีการเดินของมันนะครับ มันจะมาที่ 2A cam 2A แล้วก็ cam 2B และถ้าเราปิดประตูไม่ทัน เราเดสมอลเล่นะครับ <laughs> ประวัติของมันแค่นี้จบเลย <laughs> วิธีการจัดการมันแค่นี้จบ จบจริงๆ โอ้เราก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือตัวที่ 5 ของวง Freddy ก็คือ Golden Freddy นี่เองครับทุกคน ซึ่ง Golden Freddy จะมีลักษณะคือผิว คือเขาจะเหมือน Freddy แต่แค่เขาจะเป็นท่านั่งนะครับ โอเค ใบหูเขาจะเป็นสีเหลืองนะครับ ข้างในเป็นสีน้ำตาล หมวกของเขาเป็นหมวกเล็กๆอะครับ เหมือน Freddy สีดำหมดเลย ซึ่งในตาของเขาจะเป็นสีดำมืดสนิท มีแค่จุดสีขาวเหมือนเป็นบอดตานะครับ แล้วก็ตรงคิ้วเขาจะเป็นสีดำเข้ม ตรงปากเขาจะเป็นสีเหลืองครับผม ตรงจมูกเขาจะสีดำนะครับผม ฟันเขาจะสีขาว ตรงโบเขาจะสีดำนะครับผมโอเคนะครับ แล้วมันก็จะเป็นท่านั่งย่องนะครับผม มือขวาถือไมโครโฟนนะครับ เท้าของเขาจะเป็นสีเหลืองนะครับ มีแค่นี้แหละ แค่นี้จริงๆแต่ Golden Freddy จะไม่มีการเดินของมันนะครับ ทุกคน เพราะว่ามันเป็นตัวแบบ ตัวยังไงมันมาได้ทุกภาคมันมาได้ทุกคืนนะครับ แต่ว่ามันจะโอกาสบางคืน อย่างเช่นคืนที่ 1มันก็มีโอกาสมาได้ แต่ว่ามันจะมานาน มาซึ่งมันก็จะมาได้ตอนที่เราเห็นโปสเตอร์ คือโปสเตอร์ของ Freddy ที่เจ้าบอนนี่มันอยู่ข้างหลัง ซึ่งผมจะไม่มีภาพให้ทุกคนต้องไปเล่นเองนะ ซึ่งมันก็เคยติดอยู่คืนที่ 3มั้ง เออ นั่นแหละคืนที่ 3กับคืนที่ 4 นั่นแหละ ที่มันได้มีโปสเตอร์ที่ Freddy พังนะครับ ซึ่งเจ้าโกลเด้นถ้าเราเจอโกลเด้นมันจะโผล่มาอย่างนี้ มันจะนั่งอยู่นะให้เราเปิดสลับกล้องนะครับ แบบปึ๊ดปิดเปิดนะครับ แบบรวดเร็วนะครับ ทุกคนเพื่อไม่ให้เสียเวลาอะไรนะครับผมเพื่อจะได้ไม่ต้องโดน jump scare แบบอ้าวอย่างนี้นะครับผม โอเคก็สรุปสาระของไอกีก็ได้จบไปที่เรียบร้อยก็สวัสดี goodbye นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วครับผม เออเราลืมทำอย่างเราเลย ไอ้กรีนกลับมาเป็นนางเดิม โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกด ใครชอบกดไลค์ให้แชร์กดแชร์ชอบมากกด subscribe ชอบมากมากกดตามพลาดที่ใหม่แล้วสั่นคุดแล้วนะ ก็เจอกันครั้งใหม่นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับวันนี้นี่ขอกู๊ดบาย